น้ำตานอง ต่อไปขอเรียนเชิญแม่เพลยเห็นจบทั่วทอดผ้าบังสุกุล โพร่มใจร่มใสทอง เคยเรืองรองลาลับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
ได้สำราญ เสริมรากฐานอนาคตสู้หมดใจ กราบนมัสการพระวันทาสิทธิพโน พระภิกษุสงฆ์วัดบ้านกลัวเป็นองค์พิจารณาพระบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
สนอมเลย
ลำดับต่อไปขอได้เชิญนายวินัยยิ้มเมมาอดีตผู้ใหญ่บ้านนักหลวงหมู่ที่10ทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญท่านมนต์ครับ กราบนมัสการพระประวิตรวิปุโลนาฬิกา ขณะที่คุณพ่อลายได้ พักผ่อนอยู่ที่บ้านอยู่กับภรรยา คือคุณแม่จุลาเห็นจบทั่วและก็หลานสาวอีกหนึ่งคน ท่านได้รับประทานอาหารของหวาน ไปหนึ่งถ้วยนะครับ หลังจากนั้นท่าน อยากทานมะม่วง ท่านก็นั่งลงที่เปลใต้ถุนบ้าน ขณะที่ท่านปอกมะม่วง รับประทานไปได้ประมาณหนึ่งซี่ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ ท่านมีอาการชัก แล้วก็ตกลงมาจากเปล ร่างกายส่วนบน อยู่ที่พื้นนะครับ แต่ตั้งแต่เอวจนถึงขาก็ยังอยู่ที่เปล ภรรยาคือคุณแม่จุลา ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงก็รีบไปช่วยเหลือ แล้วก็เรียก เพื่อนบ้านไปช่วยเหลือดูแลอาการของคุณพ่อ แต่แล้วคุณพ่อก็ จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ท่านได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบเมื่อเวลา 15:11 น.ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของลูกหลาน ญาติมิตร สิริอายุได้ 66 ปี 2 เดือน 7 วัน การจากไปอย่างไม่วันกลับของคุณพ่อไล เห็นจบทั่วในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่ครอบครัว ลูกหลานและญาติมิตรเป็นอย่างมาก อัน ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ คุณแม่และลูกหลานได้รับความกรุณาอย่างสูงยิ่งจากท่านพระครูสถิตวรรัตน์ รองเจ้าคณะตำบลคลองเกิดใหม่ได้ผ่านพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณท่านนานแสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ก็เป็นบทกลอนที่อยากจะมอบให้ลูกหลานได้ระลึกถึงคุณพ่อนะครับ นิมนต์ครับ แล้วได้วางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไป เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกพลวัฒน์มีแย่นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแร่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานทุกงานนะครับท่าน ไม่ติดภารกิจท่านมาตลอดนะครับก็ต้องขอบคุณแทนเจ้าบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณคุณหมอจันยาครับผู้อำนวยการจันยาหาสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพและก็ผู้มีเกียรติทั้ง16ท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมทอดผ้า ในงานบำเพ็ญกุศลศพในวันนี้นะครับแล้วก็ตลอดทั้งผู้มีเกียรติทุกท่านที่ ได้ให้ความกรุณากับตระกูลเห็นจบทั่ว นะครับทุกท่านนะครับก็ขอบคุณคุณครูเสนเหลี่ยมดีนะครับคุณครูจาก ศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอขวาวเสนรินทร์นะครับซึ่งเป็นญาติของผู้วายชนวันนี้ก็ มาถ่ายภาพ เพื่อนำไปเผยแพร่ในเพจชุมชนต่อไปนะครับ หลังจากที่ประกอบพิธีเสร็จแล้วทางเจ้าภาพนะครับ นอกจากขอบคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณา กับครอบครัวเห็นจบทั่วแล้วก็ ถ้าท่านมีเวลาว่างก็ขอกราบเรียนเชิญไปรับทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับบ้านอากลัวหมู่ที่3นะครับ
ตรงนั้นใช่ไหม ចុះចុះចុះបងចុះคุณចុះបង
រឿងនេះរឿងចេះ ไหนไอ้ชู
ตลายบ้านตะโนโซสบันทันดำเรื่องร้อย เดี๋ยวเรามี ครับ
อย่างนั้นที่มาโดดโดน ต้องหมด
เอาเลยเอานี่โอ้มีเข่าห้ามเข่าห้ามทำผิดกติกาโอ้ ไม่มีเข่านะครับไม่ใช่มวยไทยโอ้อันนี้แย่งมะพร้าวไม่ใช่มวยไทยวันนี้แย่งลูกเดียวใช้ฝีมืออย่างเดียวท่านผู้ชมขยับออกข้างหน้านิดนึงสู้สู้สามคนก็ยังสู้ ได้ไปแล้วนะครับน้องจุ๋มจิ๋มได้น้องจุ๋มจิ๋มมารับรางวัลด้วยนะครับมารับรางวัลวันนี้กับคุณหมอจันยาฝากไว้200 บาทนะครับตัวนี้นะครับจุ๋มจิ๋มมารับทางนี้ครับ มารับทางนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ เอา60 ปีครับ60 ปีน้องๆที่ไม่เกี่ยวก็ขยับออกข้างนิดหนึ่งครับ เอา5 คนขึ้นไปนะฮะ60 ปี60 ปี5 คนขึ้นไปโอ้พี่เวยบอกว่ายังไม่ถึง60จะให้แย่งได้ยังไงเนี่ย มาแล้วครับอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเอาลุงเบิร์ต เอาอีกคนหนึ่งแล้วกัน เอาเราสมัครอีกคนหนึ่งถ้าไม่มีจะเอาพี่งาเนี่ยพี่งาเทียบเท่า60เลยด้วยเนี่ย เอา400 บาทห้ามหัวกันนะ ห้ามหัวกันนะ
60 ปีให้ลูก500
400อ๋อเพิ่มบอก ตอนนี้400กันไอจากเจ๊อิ๋วพร้อมนะ พร้อมกรรมการโดยคุณก็เกียรติครับจัดการเลยฮะ60 ปี60 ปี60 ปี เอา โอ้ยอะไรจะง่ายขนาดนี้ เจ๊อิ๋วครับวันนี้รับรางวัลจากเจ๊อิ๋วนะครับ เจ๊อิ๋วทางนี้ อ้าว โอ้โหนี่เขาเล่นอะไรเนี่ยทำไมง่ายได้จังเลยเนี่ยปกติวันหนึ่งก็ทำงานวันละค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทเนี่ยแต่พี่แกทำไม่ถึงนาทีเลยเนี่ย400 บาทไปแล้ว400เมื่อกี้ที่ว่าเรา400ผู้สูงอายุ400ขอบคุณเจ๊อิ๋วนะครับ ชุดเมื่อกี้เป็นรางวัลพิเศษรวมเลยครับ400 400ครบยังครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณเจ๊อิ๋วครับ กรรมการแย่งหน่อยครับผู้ชมขยับนิดหนึ่งครับให้พื้นที่นักกีฬาด้วยครับ ผู้ชมแย่งนิดหนึ่งนะครับ อ๋อ 1 2 3โอ้โหเอา วันรุ่นนี้นะให้รางวัลเยอะเลยนะครับวันนี้คณะกรรมการปล่อยแล้วครับตอนนี้1 2มีกี่คน5คนนะครับแม่5คนนี่สู้ตายจริงๆสมศักดิ์ศรีจริงๆโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้โห อันนี้ก็เล่นแบบสมศักดิ์ศรีนะไม่มีการล้มมวยแน่นอนเลยชุดนี้นี่รุ่นนี้โอ้สู้จริงๆนะวันนี้เพื่อศักดิ์ศรีโอ้โหเพื่ออะไรเอ่ยเนี่ยค่าขนมเลยโอ้วันนี้สู้จริงๆนะครับเมื่อกี้นี่ผู้สูงอายุแป๊บเดียวแต่เด็กๆนี่เขาเล่นกันจริงนะฮะวันนี้โอ้เดี๋ยวรางวัลให้รางวัลพิเศษเลยนะฮะวันนี้โอ้ อ่ะ กรรมการแยกรุ่นนี้ดูเดือดจริงๆอ่ะมาทางนี้มาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ ขยับมานี้ผู้ชมจะได้ชมใกล้ๆนะ มาฝั่งนี้ได้เลยนะครับกรรมการดึงมาฝั่งนี้ได้เลยเอ้า โอ้โหยิ่งไปเลยอ้าวโอ้1 2 3โอ้โหด้วยตัวเล็กนะโอ้1 6 7 8 9 10 11อีก1 นาทีได้ไหมครับอีก1 นาทีได้ไหมครับ1 นาทีได้ไหม1 นาทีสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ มึงยอมมึงยอมมึงยอมมึงไม่เอามึงเอากูเกินแล้วกูเกินโอ้กูจะได้แล้วมึงมาทับทำไมเอ้ย ผู้ชมครับขยับนิดนึงนะฮะมองต้องมองไม่เห็นเลย โอ้นี่จะเล่นอะไรเนี่ยมวยปล้ำหรือแย่งมะพร้าวกันเนี่ยโอ้โหนี่เป็นกีฬาที่สองกิจอย่างเลยนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยว รุ่นนี้เอากรรมการแยกรุ่นนี้เอากรรมการแยกรุ่นนี้ให้คนละ100ไป เอา กรรมการปล่อยนะครับแล้วตอนนี้โอ้โหนี่เขาเล่นกันมันจริงๆโอ้แล้ว ทับเลยเอาไม่ใช่มวยปล้ำนะเอาลุกลุกถ้าล้มเราลุกถ้าล้มเรายืนขึ้นถ้าล้มเรายืนขึ้น ยืนขึ้นเดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แบบไม่ให้ล้มนะครับ ล้มเราจะทับนะ